สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแนะนำไอเทมใหม่นะคะ คือตัวนี้เราขอบอกก่อนเลยว่า นี่เหมาะมากค่ะสำหรับฤดูร้อน IX Men's Intimate Wash นะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นสำหรับผู้ชายนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาบอกไว้ก่อนว่าผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ ใช้ทำความสะอาด จุดซ่อนเร้นนะคะ แต่ว่า เราใช้ในจุดอื่นได้ด้วยทั่วร่างกาย คือเราจะเอามาอาบน้ำอะไรก็ได้นะคะ ยกเว้นแปรงฟัน ส่วนประกอบนะคะก็จะมีลูกพลับป่าญี่ปุ่น น้ำมันโอลีฟอะโลเวรา แล้วก็ไกลโคไลปิดนะคะ ส่วน เลข ที่ใบจดแจ้งก็มีให้เรียบร้อยนะคะ ปลอดภัยหายห่วง สำหรับวิธีใช้ก็เห็นปุ่มตรงนี้ไหมคะ เราก็แค่กดปุ่มตรงนี้เลย นี่แล้วเราก็เทลงบนฝ่ามือ เห็นไหมคะ เจลน้องก็จะมีความใสแบบนี้นะคะ เรามาดูฟองของน้องกันว่าฟองของน้องจะมีความ เป็นแบบไหนนะคะ นี่ ฟองน้องก็จะมีความแบบว่าละเอียดเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็ถูไปเลยหนึ่งทั่ว นี่ นะคะพอล้างออกแล้วก็จะรู้สึกเย็นสดชื่นนะคะ หลังใช้ก็แบบว่าผิวไม่แห้งตึงนะคะสำหรับน้องขวดนี้ เราขอแนะนำเลยว่าเหมาะมากสำหรับฤดูร้อนนี้นะคะ เพราะว่าลดกลิ่นอับได้ดี เราสามารถใช้ได้แบบว่าทั่วร่างกายเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าใช้แล้วจะมีผลเสียผลข้างเคียงอะไรไหม อันนี้คือปลอดภัยนะคะ หายห่วง อันนี้บอกก่อนเลยว่าแนะนำนะคะ แนะนำ